สวัสดีครับซูมครับ
สวัสดีครับเฟิร์สครับ
ครับผมพวกเราสองคนมาจากเพจ Code Breaker Thailand นะครับขอต้อนรับสู่รายการปริศนาว่าสั้นอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ว่าสั้นว่าสั้น
<laughs> แล้วก็เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 7 แล้วซึ่งเป็นครึ่งทางของเรียกว่าอะไรซีซั่นแรกของรายการปริศนาว่าสั้นได้เลยครับผมนี้
ครับก็เป็นครึ่งหลังนะครับจากที่วางแผนไว้ประมาณ12ตอน
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะเราเพิ่งเดินทางกันมาเลยครึ่งแล้วนะครับผมโอเควันนี้ครับพี่เฟิร์สเทปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงแคมเปญ เกมไขปริศนาสุดพีคที่เราเคยเจอมาดีกว่า
แคมเปญทั้งพีคด้วย
เป็นทั้งแคมเปญด้วยแล้วก็พีคด้วยนะครับผม ผมใช้คำว่าเคยเจอนะเพราะว่าเชื่อว่ามันมีหลายอันแหละแต่เราก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการเล่นในแต่ละอันกัน แคมเปญไขปริศนาสุดพีคที่ผมหมายถึงเนี่ยคืออะไรคือนอกจากตัวเกมปริศนาที่เขาจะเปิดให้เล่นอย่าง Escape Room หรือว่ากิจกรรมพวก Puzzle Hunt หรืออะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีกิจกรรมที่แบบว่าเขาเปิดให้คนมาชิงเงินรางวัลกัน มาไขปริศนาเพื่อหา เงินรางวัลกันไม่ว่าจะซ่อนอยู่ในรูปแบบไหนหรือว่าวิธีเล่นเป็นแบบไหนก็ตามวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่า ลูกเล่นหน้าตารูปแบบในการเล่นนะฮะมันเป็นแบบไหนนะครับผม อ่ะโอเคเริ่มจากของผมก่อนเลยนะฮะ ก็ของผมที่จะยกตัวอย่างนะครับมีอย่างแรกนะครับผม อันแรกพี่เฟิร์สเคยอ่านนิยายแนวไขปริศนาหรือเปล่าฮะต้องถามนี้ก่อน
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
เคยแต่เล่นเป็นอีเวนต์เลยกับเป็นเกมไม่เคยอ่านที่เป็นนิยายที่ต้องมานั่ง
อ๋อก็คือถ้าเกิดเป็น
หาเอง
story ก็คืออ่านจากเกมหรือในบอร์ดเกมเลยถูกต้องไหมครับผม
อ่าครับ
แต่อันนี้ฮะเราก็จะมีนิยายที่เป็นเกมปริศนาซึ่งความพีคของมันคือ คุณสามารถเล่นเกมกับเว็บไซต์เพื่อที่จะไขปริศนาแล้วไปชิงเงินรางวัลสูงถึง 500,000 ดอลลาร์ครับ
500,000 ดอลลาร์ก็คือแปลเป็นเงินไทยก็คือ15ล้านบาท
ครับผม พีคมากนะฮะซึ่งนิยายเนี้ยชื่อนิยายของมันว่า Endgame ครับผม หลายคนอาจจะนึกถึงหนังฮีโร่เรื่องนึงอันนี้ไม่ใช่นะครับผมใจเย็นๆนะฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงดิดนิ้ว
ใกล้เคียงแต่ไม่ใช่นะครับผมซึ่งความพีคอีกอย่างนึงคือถ้าเกิดคุณ search แค่คำว่า Endgame คุณก็จะเจอหนังฮีโร่เรื่องนั้นนั่นแหละครับ
ต้อง search คำว่าอะไรเพิ่มขึ้นไปครับนิยายอะ novel หรือเปล่า
ต้อง search ชื่อผู้เขียนไปด้วยครับถึงจะเจอ
ซึ่งนิยายนี้ก็จะขายเป็นแบบปกติ ถูกไหมไม่ได้มีอะไรพิเศษ
เป็นปกติครับผมความหนาถ้าให้ผมเทียบให้เห็นภาพชัดๆเนี่ยจะหนาประมาณเหมือน ขออ้างอิงชื่อแล้วกันนะแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะเล่ม4ความหนาระดับนั้น
เล่มสี่แปลไทย
ใช่ครับแปลไทย ก็
ก็อ่านสักเดือนหนึ่งจบ
โอ้แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดแรงขึ้นในการไขปริศนาเนี่ยหลายๆคนน่าจะแบบเร่งกันอ่านได้แบบฉับไวแน่นอนนะฮะ
เห็นเงินแล้วตาลุกวาวเลย
ผู้แต่งนะฮะชื่อว่าเจมส์เฟรสนะครับผมเป็นคนที่แต่งนิยายเรื่องนี้ขึ้นมา นอกจากตัวนิยายแล้วครับผมเขาก็ได้วางตัวปริศนาพวกนี้ซึ่งคุณสามารถเล่นในเว็บไซต์และความพีคของมันคือนอกจากตัวเว็บไซต์ของเขาเองเนี่ยเขาได้วาง เชื่อมโยงหลายๆอย่างไม่ว่าจะผ่าน Google หรือ ไม่ว่าจะผ่าน Google Map หรือตัว YouTube เองนะครับผมเบาะแสก็จะถูกซ่อนอะไรต่างๆเนี้ย คุณมีหน้าที่ที่อ่านนิยายเล่มนี้แล้วก็หาเบาะแสเพื่อที่จะไปเงิน 500,000 ดอลลาร์นี้ให้ได้ครับผมโดยกิจกรรมตัวนี้ครับมันเริ่มจัดในปี 2014 เนาะแต่ก็มีเรียกว่ามีผู้พิชิตได้ครับผมในปี 2015 ครับผมซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยจะต้องไป รับรางวัลที่ลาสเวกัสนะฮะก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่แต่งนิยายรวมถึงคนที่ถอดรหัสไขปริศนาอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผมถือว่าโอ้โห ขับเคี่ยวกันข้ามปีกันเลยนะฮะเรื่องนี้ และนอกจากนี้นะครับนอกจากตัวนิยายของ ENDGAME เนี่ยมันก็จะมี ตามมาอีก2ภาคเนาะปัจจุบันก็เป็นหนังสือถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็จะมีภาค2เป็นชื่อว่ากุญแจฟ้ากับภาคที่3ชื่อกฎแห่งเกมนะฮะ พอแปลไทยแล้วทำไมมันดูเหมือนละครคุณธรรมยังไงไม่รู้ มันก็จะมีเรียกว่ามันเป็นนิยายเป็นเซตของมันละกันเนาะแต่ จากข้อมูลที่ผมได้มาเขาบอกว่าแค่ตัวภาค ENDGAME คุณก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจอยากเห็นว่าหน้าตาผู้ชนะผู้รับรางวัลเป็นใครเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนะฮะหนังสือเล่มนี้ได้ถูกตีพิมพ์ไปหลายประเทศมากเลยครับไม่ว่าจะเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันคือแบบถูกตีพิมพ์ไปเยอะมากนะครับผมเพื่อที่จะแบบเหมือนกระจายไปให้ผู้เล่น <laughs> ได้เล่นไขปริศนาตัวนี้กันนะครับ
แต่ว่าก็ได้รางวัลแค่คนเดียวใช่ไหมครับประเทศอื่น
ใช่ครับผม
อดสิทธิ์เพราะว่าช้าไปหน่อย
ซึ่ง ผมไม่เคยเล่นนะแต่ถ้าให้ผมเดาอ่ะเขาก็ไม่บอกด้วยนะว่ารางวัลอ่ะซ่อนที่ไหนแล้วคุณจะต้องไปรับที่ไหน
อ๋อมันเป็นส่วนหนึ่งของ
คุณก็จะต้องไขปริศนาไขรหัสอะไรพวกนี้เพื่อที่จะไปขึ้นเงินรางวัลให้ถูกให้ได้ ต่อไปงานที่2นะครับผม จะเรียกว่างานก็ไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นรายการทีวีครับพี่เฟิร์ส
อืม
รายการทีวี
มันชื่อว่าอะไรนะครับ
รายการปริศนาครับ
ปริศนา
ใช่ครับสั้นๆห้วนๆอย่างนี้เลยผมยังจำโลโก้
ชื่อเกร่อมากเลยครับ
question mark แดงๆแล้วก็ชื่อรายการโค้งๆได้ครับผม รายการนี้ผมขอพูดเป็นปีคศเนาะเพื่อจะได้เปรียบเทียบกันง่ายๆรายการนี้นะครับถูกจัดในปี 2004 ครับผมค่อนข้างที่จะแบบเกือบ20 ปีแล้วรายการนี้
อืม2547
จุดที่น่าสนใจนะครับผมคือเขาวางสตอรี่อย่างนี้ครับคือ มี ผมขอเรียกเป็นพิธีกรแล้วพิธีกรเขาได้เอาเงิน1ล้านบาทเนี่ยไปซ่อนในสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ใน76จังหวัด
แล้วก็
คุณผู้ชมมีหน้าที่ครับที่จะต้องถอดรหัสและไขปริศนาหาให้เจอว่าเงินเนี้ยถูกซ่อนที่ไหน
ดูยากจังเลย
ใช่ครับตอนแรกอะผมเพิ่งนึกออกว่าตอนแรกอะนึกว่าจะแบบเราก็รวมตัวกันแล้วบอกสิว่า76จังหวัดอะมันต้องมีสักจังหวัดนึงแหละอะกับอีกหนึ่งมหานครเป็น77ที่แต่ผมเพิ่งนึกได้ว่าเขาไม่ได้ให้บอกแค่จังหวัดครับ เขาให้บอกสถานที่นั้นด้วยว่าคือที่ไหน
แล้วต้องเดินไปหยิบเงินออกมาเองด้วยไหมครับ
ไม่ต้องครับผมแค่ตอบคำถามถูกแล้วก็เดี๋ยวทางถ้าถูกต้องอ่ะทางทีมงานก็จะติดต่อกลับไปเพื่อที่จะแบบเรียกว่าไงถ่ายทำเทปที่รับเงินรางวัลอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็คือทั้งจังหวัดด้วยแล้วก็ทั้งสถานที่ อาจจะเป็นเมืองเป็นอำเภอหรือเป็นตำแหน่ง
ใช่ครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสถานที่สำคัญหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออะไรเงี้ยครับเพื่อไม่ให้มันยากเกินไปไม่ใช่แบบไปฟังที่บ้านยายแมว <laughs> ในภาคอีสานที่หนึ่ง
บนหลังคามุมข้างขวาไม่ใช่
<laughs> ก็ไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นก็โหดร้ายเกินไปนะฮะแต่รูปแบบของปริศนาครับผมเขาในหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่า วันที่เขาออกอากาศนะครับเขาออกอากาศเป็นรายวันหรือเป็นรายสัปดาห์หรือเป็นรายกี่วันอันนี้ผมจำไม่ได้แต่ก็คือในทุกๆเทปอะครับเขาจะมีเหมือนเป็นหนังสั้นให้คุณผู้ชมได้ดูกัน หน้าที่ของคุณผู้ชมคือหลังจากคุณดูหนังสั้นเสร็จแล้วอะคุณจะต้องถอดให้ได้ว่า keyword ของหนังสั้นเรื่องนั้นนะครับ มันสื่อไปถึงอะไร อย่างเช่นเท่าที่ผมจำได้อันนี้คือตราตรึงผมมาจนผมไม่ลืมเลยรวมถึงคำตอบของปริศนานั้นน่ะคืออะไรเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะคือมันจะมีผู้ชายอยู่ในห้องอ่ะผนังก็จะมีแบบติดรูปเหมือนแบบธงญี่ปุ่นโบราณฮะนึกภาพออกใช่ไหมที่เป็นแบบ
โกโบริแน่
วงกลมแล้วก็เป็นรัศมีแผ่ออกมาครับจากนั้นเนี่ยจู่ๆครับผีจูออนก็คลานออกมาจากทีวี
ๆจู เกาหลีมาไง
จูออนของญี่ปุ่นฮะ
เอาเหรอ
ใช่ อ่ะโอเคผีจูออนคลานออกมาจากทีวีครับผมแล้วจู่ๆครับขณะที่ตัวผีจูออนเนี่ยกำลังจะไปถึงตัวผู้ชายคนนั้นนะฮะ พระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นมาเหนือท้องฟ้าก็คือเป็นช่วงเวลารุ่งเช้านั่นเองพอขึ้นมาปั๊บเนี่ยผีก็หายไป
โอ้ รอดไป แค่เนี้ย
ใช่ครับเรื่องมีแค่นี้คือหนังสั้นมันจะมีความยาวประมาณ
<laughs> แค่เนี้ย
3-5 นาทีซึ่งผมพยายามหาไอ้ตัวหนังสั้นเนี่ยเพื่อที่จะเอามาพูดหรือมาคุยเนี่ยแต่ผมก็หาไม่เจอเพราะรายการค่อนข้างที่จะเก่ามากๆอะฮะ
17 ปีน่าจะเป็นช่วงวิดีโอเลยมั้งเนี่ย
น่าจะเป็นช่วงของ
ซีดีดีวีดีน่าจะยังไม่ฮอต
CD เพิ่งเริ่มต้นช่วง CD อะครับ
อ่า
อ่ะ anyway ยังไงก็ตามฮะจากที่ผมเล่าครับพี่เฟิร์สคิดว่าคำตอบของข้อนี้คืออะไรฮะ
ด่านเจดีย์สามองค์ครับนครปฐม
เอาไม่เอาเป็นแค่
อันนี้มั่ว
keyword ครับเอาเป็นแค่ keyword
เอามาแค่ keyword เหรอ
keyword ของ EP นี้ครับ
keyword อ๋อของ EP นี้อันเดียว
ใช่
ญี่ปุ่นผีหาย อืม ยอมครับทางรถไฟแน่
คำตอบคือพระอาทิตย์ครับ
ๆก็คือต้องขึ้นพระอาทิตย์เพื่อไปหยิบเงิน1 ล้านบาทใช่ไหมครับ
ไม่ครับ keyword คือเหมือนกับว่าพระอาทิตย์อ่ะเป็นหนึ่งที่เชื่อมโยงกับตัว keyword เนี้ยฮะอาจจะเป็นแบบเหมือนผมจำไม่ได้ว่าเป็นประตูที่ไหนสักที่อะครับที่ว่ามันจะมีวันหนึ่งที่พระอาทิตย์อะมันจะ
อ๋อ
ตรงกับประตูทั้ง10กว่าบานนั่นนะฮะปราสาทที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าคำตอบจริงๆของร้านนั้นอะคือสถานที่ไหน
อ๋อ อืม
แต่คือหนึ่งในคำใบ้อะครับเขาให้เหตุผลว่าในเรื่องเนี่ยมีการฉายภาพที่เป็นกรอบรูปที่เป็นรูปพระอาทิตย์รวมถึงว่าไอ้ผีตัวที่โผล่ออกมาครับมันหายไปเพราะว่ามันมีพระอาทิตย์
ก็คือไม่เกี่ยวกับจูออนเกี่ยวกับพระอาทิตย์เกี่ยวกับแสง
ไม่เกี่ยวฮะจูออนแค่ทำให้สยองขวัญเฉยๆผมจำได้ด้วยว่าเหตุผลที่ผมกลัวเพราะไอ้จูออนตัวนี้แหละ
jump scare
มันไม่ได้ jump scare ขนาดนั้นแต่ว่ามันน่ากลัวด้วยความที่ผมยังเป็นเด็กด้วยฮะแล้วแบบ แล้วผมดูเทปนั้นเป็นเทปแรกผมพลาด
ปิดตา
EP 1ผมจำได้เลยมันเป็น EP ที่2ล้านที่1
อ๋อ
ผมจำได้แม่นเลยแต่ผมกลับจำไม่ได้ว่าคำตอบอันนั้นอะคือสถานที่ไหน ก็รูปแบบของรายการก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับความพีคของสมัยก่อนคือ YouTube ยังไม่ฮอตขนาดนั้น ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคลิปนี้ถูกออกไปอะครับ ไปแล้วไปเลย พลาดแล้วพลาดเลยคุณก็จะไม่ได้รับเบาะแสอะไรเพิ่มเติมถ้าเกิดคุณพลาดในตอนนั้นไป
ยกเว้นจะให้คนอัดวิดีโอให้
ใช่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับถ้าจำไม่ผิดอะที่ว่ามัน2ปีเพราะว่ารู้สึกว่าจะแข่งกันทั้งหมด3รอบนะฮะ แล้วก็ในแต่ละรอบเนี่ยกติกาการแจกรางวัลก็จะปรับเปลี่ยนกันไปไม่เหมือนกันซึ่งอันเนี้ย <laughs> ผมต้องขออภัยจริงผมพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรายการนี้แล้วแต่มันมีน้อยมากจริงๆนะครับผม
อืมใครรู้ใครจำได้ก็เอามาเล่ากันนะครับจะได้กลับไปช่วยขุด
เอามาเล่ากันใครทันยุคนี้เอามาเล่าเอามาแชร์กันหน่อยครับเพราะว่า ผมก็ พยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเกมปริศนาเนาะก็แอบรู้สึกเล็กๆเสียดายเล็กๆนะที่ว่าเกมเนี้ยข้อมูลในฐานข้อมูลอะไรพวกนี้มันหายากมากเลย โอเคครับผมของผมก็2อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผมยกมาครับผมทางพี่เฟิร์สครับมีแคมเปญไหนบ้างที่รู้สึกว่าแบบพีคโดนใจแล้วแบบ อันเนี้ยน่าสนใจอยากเอามาเล่าให้ฟังบ้างไหมฮะ
ก็มี3แคมเปญด้วยกันนะครับก็เริ่มจากอันเบาก่อนแล้วกันซึ่งอันนี้คนอื่นก็อาจจะรู้จักว่ามันคือบอร์ดเกม
ครับผม
Unlock นั่นเอง
บอร์ดเกม Unlock สยามบอร์ดเกมมีแปลไทยแล้วนะฮะ
นะ Unlock ไปซื้อกันได้นะครับ
<laughs> เราขายทุกครั้งที่มีจังหวะ แต่ว่า Unlock นี่มีความพิเศษยังไงครับในเมื่อมันเป็นเกมไขปริศนาอยู่แล้ว
ปกติเนี่ยก็คือซื้อมาเล่นจบแล้วก็จบไป1วันจบไป1เกมแค่นี้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ามันจะมีภาคหนึ่งนะครับชื่อว่าภาค Tony Paul's Island นะภาคที่เราเป็นโจรสลัดไปหาสมบัติในน่านน้ำ
อันนี้ ครับ
ก็ spoil นิดนึงนะครับว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเราต้องเอาการมาเรียงกันให้เป็นแผนที่ตารางแล้วก็หาตำแหน่ง ให้ได้นะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ สิ่งสมบัติอยู่ตรงไหน
ครับผม
ถ้าเกิดเราหาเสร็จแล้วก็จะได้คำตอบว่าโอ้คุณมาช้าไปนะสมบัติโดนยกไปแล้ว
อ้าว อะไรกันเนี่ย แล้วอย่างนี้คือมันจบเนื้อเรื่องแค่ตรงนั้นแล้วหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงฮะ
นั่นคือการ์ดใบสุดท้ายครับบอกว่าสมบัติจบแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเรามองไปข้างๆการ์ดใบนั้นจะเห็นว่าบนแผนที่มันจะมีกากบาทอยู่หนึ่งตัว
อ้าว อย่างนี้ก็ไม่จบสิฮะหมายความว่าเกมก็ยังไม่จบเหรอฮะ
ใช่ครับคือในเกมมันจบแล้วถ้าเกิดกดในแอปก็คือเวลาหยุดได้แต้มได้รางวัล
อ๋อในโหมด story หลักก็คือจบแล้วอย่างนี้เหรอครับ
ครับแต่ว่าที่จริงแล้วมันมีเกมแอบอยู่นะครับซึ่งอันนี้คือเจ้าของเกมเขาไม่ได้บอกเรา
อ้าวเขาไม่ได้บอกอย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะครับ
เราก็ต้องดูครับว่าไอ้กากบาทที่มันกาอยู่บนแผนที่ในภาพมันอ่ะมันไม่ใช่ตำแหน่งของตอนจบมันคือตำแหน่งอื่นในแผนที่นั้น เราก็ต้องกลับไปดูการ์ดที่เราเรียงไว้แล้วที่สร้างเป็นแผนที่ตารางก็จะเห็นว่าที่จริงแล้วมันมี
หืม
URL อยู่ปรากฏเป็น
โอ
URL เลย
้โอ้โหมันซ่อนกันอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับในการ์ดก็ถ้าเกิดตาม URL นั้นไปนะครับไปที่เว็บไซต์ก็จะเจอกับ แน่นอนก็เจอปริศนาเพิ่มอีก3ข้อ
โอ้โหสามข้อ
นะคือยังไม่จบแค่นั้นไม่ใช่เจอลิงก์แล้วจบ
ตายแล้ว
ก็เจอปริศนาเพิ่มอีก 3ข้อ โดยที่2ข้อ ข้อ1คือใช้บนการ์ดหาตำแหน่งจบไม่มีอะไรมากข้อ2เท่มากครับข้อ2คือบอกว่าให้ต้องไปหาการ์ดของ Unlock ภาคอื่นมา น่าจะประมาณ
ฮะ
7-8 ภาคแต่ละใบก็จะมีเลขแอบอยู่
โอ้โห
ไม่ใช่แต่ละใบก็จะมีเลขหลังการ์ด ให้เอาเลขนั้นน่ะมาใช้ ก็คือต้องไปซื้อการ์ดล็อกกองอื่นมาด้วยเล่นของนี้ไม่ได้ถ้าเกิดต้องการจะแก้ปริศนาชิงรางวัลนี้
เฮ้ย โอ้โหอะไรมันจะซับจะซ้อนขนาดนั้นแล้วอย่างที่สามอะฮะ
อย่างที่3ก็คือเป็น Google Map ครับคือจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าคืออะไรแต่ว่าถ้าเอาข้อ2มาได้เรียบร้อยก็จะได้ตำแหน่งของ จะได้พิกัด ของเกาะแห่งหนึ่ง ก็พิกัดนั้นไปหาใน Google Map แล้วก็จะได้สถานที่มา พอเอาสถานที่ไปใส่ในตาราง
อืม
crossword ก็จะได้คำตอบมา1คำตอบ
อะไรกันครับเนี่ย
นะอันนี้คือนอกเกมนะเขาไม่ได้บอกไว้ในเกมแต่ว่ามันเป็นอีเวนต์ของ นะฝั่งของ Unlock แล้วก็ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขในข้อแรกแล้วก็คำตอบในข้อสุดท้ายมาต่อกันเราก็จะบอกให้เราส่งอีเมลไปหาคนคนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดใครส่งคนแรกก็ได้รางวัลถ้าเกิดส่งไม่ทันก็นะครับก็จะบอกว่า sorry <laughs> ขอบคุณที่มาเล่นนะครับ
sorry โดนโฉบไปแล้ว
โดนฉกไปแล้ว นะซึ่งเนื่องจากเกมนี้มันออกเป็นภาษาฝรั่งเศสก่อนก็คือ ก็จบที่รางวัลแค่นั้นนะฝรั่งเศสได้ไป แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นฉบับภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นก็ยังสามารถเล่นได้ แต่ว่าก็จะไม่ได้รางวัลได้แค่อีเมลบอกยินดีด้วย
ว่าโอ้โหแต่ว่าขนาดนั้นนี่ก็ถือว่าพีคมากแล้วนะฮะอันนี้
นะคือต้องช่างสังเกตด้วยว่าในการ์ดมันมีข้อมูลอื่นอยู่แล้วก็ต้องเล่นต่ออีกนะ เล่นต่อจนจบให้ได้ว่า
บ้ามาก บ้ามากอะแล้วผมอยากรู้เลยว่าอันนี้มันมีรางวัลให้ด้วยหรือเปล่าครับอันนี้
มีรางวัลครับแต่ว่า เนื่องจากอีเวนต์นั้นจบไปแล้วก็เลยหาไม่ได้ว่ารางวัลมันคือเท่าไหร่อย่างไร
อ่าโอเคครับผมอ๋ออันนี้ผมลอง search หาข้อมูลดูครับผมเจอข้อสองแล้วที่แบบว่าให้รวบรวมการ์ดหลายๆอันแล้วแบบ เออ
อ่า
โอ้โหโหดจริงอ่ะอันนี้คือโหดมากอะฮะแปดภาคแล้วแบบ
ไม่คุยจากกองอื่น
ไม่แปดแปดหรือเก้านี่แบบโอ้โห เยอะแยะอะไรขนาดนั้น โหอันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวผมต้องหาเวลาไปแบบไปหาข้อมูลมาบ้างแล้วฮะอ่ะต่อเลยครับผม
ครับมีลิงก์ของGoogle Docs อยู่เดี๋ยวใส่ไว้ก็ได้หรือว่าจะไป search ใน BoardGameGeek ก็จะเจอเหมือนกัน
โอเคครับผมต่อเลยครับพี่เฟิร์สมีแคมเปญไหนเพิ่มอีกไหมฮะ
อันต่อไปแคมเปญ2นะครับรองขึ้นมาหน่อยอันนี้คืออันกลางก็เป็นแคมเปญจิ๊กซอว์แล้วต่อจิ๊กซอว์ธรรมดาแหละนะแต่ว่าเขาโฆษณาไว้แล้วมันคือเงินจิ๊กซอว์รางวัล100,000
อืม
ดอลลาร์
เอ๊ะคือผมคุ้นๆผมขอเสริมนิดนึงครับคือผมกำลังตามช่อง ยูทูบเบอร์ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบเขาจะรีวิวการต่อจิ๊กซอว์อย่างเดียวเลย
อ่ะอันเดียวกัน
อ่า
<laughs> อันเดียวกัน
โอเคต่อเลยครับยังไงฮะ
ไปดูมาเจอนะชื่อบริษัท Decipher เกมกล่องชื่อว่า The 100,000 Dollar Puzzle ก็ตรงๆครับต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่อเสร็จแล้วก็ส่งตรงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดต่อเสร็จเราจะได้เป็นชุดตัวเลขมาจำนวนมาก
โอ้โหเลขหวย
มีแต่ตัวเลขเลย
เลขหวยหรือเปล่าฮะเขาบอกเขาอาจจะบอกว่าให้เอาเลขนี้ไป
แล้วก็ไปซื้อนะ
กลับมาที่ประเทศไทยเพื่อที่จะไปซื้อ
ไปขูดต้นงิ้วด้วยจะได้รางวัลเพิ่มขึ้นมา
<laughs> ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้นยิ้ว
มีไหมเจ็บนิ้วเลย
อ่ะ
แต่ต่อจิ๊กซอว์ได้ตัวเลขมาแต่ว่า ความยากก็คือเขาไม่บอกว่าตัวเลขมันคืออะไร เราก็ต้องไปรู้เองว่าตัวเลขนั้นมันคือ
อืม
ตัวอักษรในหนังสือเล่มหนึ่งสักเล่มหนึ่ง
โอ้โห
ซึ่งเราก็ไม่รู้คือดีว่าเล่มไหน
แล้วหนังสือมีเป็นมากกว่าประชากรคนบนโลกอีกมึงเนี่ยเป็นหลายร้อยล้านอย่างเงี้ย
ถูกครับฉะนั้นก็เลย spoil เลยว่าจริงๆแล้วตอนจบไม่มีใครทำได้ในภายในเวลา ก็คือมัน
เอามีกำหนดเวลาด้วยเหรอครับอันเนี้ย
กำหนดเวลาในรอบแรกครับแต่ว่าก็นั่นแหละ impossible คือให้คำใบ้ไว้แล้วว่าจำกัดเหลือจำนวนคนแต่งไม่กี่คนแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ก็ยังไม่สามารถหาทันเวลาได้
อืมต่อให้จำกัดคนแต่งคนคนหนึ่งก็ผลิตผลงานออกมาแต่ละทีนี่ก็ว่าโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะฮะ
อืม แล้วก็ต้องให้คำใบ้แล้วให้คำใบ้อีกต่อเวลาอีกจนสุดท้ายถึงจะได้คนคนหนึ่งนะเป็นผู้ชนะเกมนี้
โอ้โห ผมนับถือผมนับถือคนคนนั้นเลยแบบโอ้โหอึดถึกทนมากอ่ะ
นะครับก็จนกว่าจะได้ก็นะฮะได้รางวัลไป
ครับผม
ซึ่งสมัยนั้นอันนี้เข้าใจว่าน่าจะประมาณปี198กว่าๆนะเก่ามาก ก็ไม่มี Google ไม่มีอะไรไม่มีไฟล์ที่สามารถ search ได้ฉะนั้นวิธีเดียวในการหาคือต้องเปิดหนังสือไปเรื่อยๆ หนังสือไปเรื่อยๆ
อืม
ก็จะเจอ
อย่างนั้นจะอย่างนั้นจะนานก็ไม่แปลกอะครับ
อืมครับ ก็รางวัลเยอะก็ดูแปลกดีแต่ว่าถามว่าเล่นจริงได้ไหม
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยแฟร์คนเล่นเท่าไหร่
อาจจะต้องให้เวลาเยอะกว่านี้ถ้าจุดประสงค์เขาอยากจะแจกเงินแต่ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคหนึ่งแคมเปญที่น่าสนใจมากครับอันนี้
ใช่ทำไมดิตก็น่าจะมีคนโดนหลอกอยากซื้อไปแหละ <laughs> อุ้ยแต่ต่อเสร็จได้รางวัล100,000
อ่า
ดอลลาร์3 ล้านบาท
ไม่เผลอๆจำนวน
ก็ซื้อไปเต็มเลย
จิ๊กซอว์ชุดจิ๊กซอว์ที่เขาขายอาจจะมากกว่ามูลค่าเงิน
แน่นอนเขาขายเป็นสมมติกล่องละเท่าไหร่กล่องละ10 เหรียญหมื่นกล่องก็เท่าทุนแล้ว
อืมสุดยอดฮะ
ก็ได้โฆษณาไปด้วยซึ่งก็ทำภาค2มาด้วยแต่ว่าตอนทำภาค2ก็จะ ตื่นเต้นน้อยลงหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเริ่มสามารถหาข้อมูลออนไลน์ได้แล้วฉะนั้นก็
อืม
ง่ายขึ้น แต่เขาก็ยากอยู่ดี
งั้นก็ถือว่าไอกิจกรรมนี้ก็ถือว่าคลาสสิกเหมือนกันนะฮะในการถอดรหัสเพื่อชิงเงินรางวัลอะไรอย่างนี้
อ่า ซึ่งที่จริงแล้วถ้าเกิดตอนนี้ใครไปลอง Google คำว่า Million Dollar Puzzle ก็จะเจอของใหม่ๆเหมือนกันนะครับ ทำแบบเดียวกันเลยแต่ว่าจะเป็น
อืม
QR code แทนให้สแกน แต่เหมือนเขาเข้าใจว่าสแกนแล้วเหมือนกับเหมือนซื้อหวยครับสแกนแล้วถ้าเกิดใครเจอเลขรหัส1 ล้านก็ได้1 ล้านไป
อ๋อโอเคอันนั้นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะ
ก็จะ คนละแบบหนึ่งนะ
โอเคครับ
ของอันนี้คือทุกคนได้หน้าตาเหมือนกันได้ชุดเดียวกัน
อืม
แค่ดูว่าใครหาได้เร็วกว่า
โอเคครับผม ไปอันต่อไปเลยครับผม
ต่ออันสุดท้ายอันนี้พีคมากนะเพิ่งรู้จักเมื่อปีก่อนเองเป็นอีเวนต์นะครับชื่อว่า Perplex City Perplexcity City เมือง เป็นอีเวนต์ที่จัดในปี 2005 ก็คือ
อืม
16 ปีก่อน แล้วก็เก่ากว่าพอๆกับรายการนั้นเลย
ก็ใกล้ๆกับรายการปริศนาเลยนะฮะ
ใช่นะเป็นในที่ UK นะที่สหราชอาณาจักร
ครับผม
เป็นรายการที่เขาบอกกึ่งๆว่าเป็น ARG ก็คือ Alternate Reality Game เป็นเกมที่นะมีโจทย์มาให้เล่นแต่ว่าจะหาคำตอบหรือว่าจะทำอะไรก็ตามก็ต้องเข้าไปในโลกของความจริง อาจจะต้องไปเดินหาหรือว่าไปขุดไปหาข้อมูลอะไร
อ๋อ ครับ
ก็รวมกัน แล้วก็ชิงรางวัล100,000 ปอนด์4 ล้านบาท100,000 ปอนด์ นะซึ่งวิธีการเล่นก็คือมันจะมีการ์ดก็คือมันเหมือนกับเป็นปริศนาธรรมดาครับมีการ์ดหนึ่งใบมาให้อาจจะมีคำถามตรงๆหรืออาจจะมีภาพแล้วให้เดาเองว่า คำตอบมันคืออะไร นะเราก็ต้องไปหาคำตอบให้ได้นะซึ่งก็จะมีทั้งหมดมีทั้งแบบง่ายที่แบบใครตอบก็ได้แล้วก็แบบยากไปเลยหรือแบบเป็นที่มัน impossible ไปเลย แล้วก็มีทั้งหมด256ข้อ แล้วเกิดตอบถูกไม่จำเป็นทั้งหมดก็ได้ นั้นใน ส่วนหนึ่งของการ์ดก็จะเป็นคำใบ้เพื่อบอกว่าสถานที่ซ่อน ลูกบาศก์นะซ่อน cube เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็ใครที่ไปขุด
อืม
cube เจอก่อนก็จะได้รางวัลไป
เดี๋ยวนะฮะขุดเหรอครับ
ซึ่งอันนี้คือเขาฝังจริงๆฝังไว้ในพื้นจริงๆอยู่ในสวน
ฝังในพื้นจริงๆขุด
อยู่ใน
จริงๆบ้าไปแล้วเกมอะไรเนี่ย
National Park ครับ ก็คือต้องหาตำแหน่งหาเลขด้วย
ซับซ้อนมาก
นะว่ามันอยู่ตรงไหนพิกัดเป๊ะๆจะขุดมั่วซั่วก็ไม่ได้นะหมดเวลา ตายก่อน แต่ก็มีคนหาเจอจริงนะเพราะว่าคำใบ้เขา
แล้วอย่างนี้คนที่ขุดเจอก่อนหน้านี้เขาจะไม่ใจร้ายในการแบบปา
เยอะพอ
คิ้วไปที่อื่นละ
เอาไม่ครับรางวัลแค่คนเดียวใครขุดเจอคนแรกก็จบเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ใช่ไปปาแย่งกันเอากลับบ้านอย่างนั้น
โอ้ยอย่างนี้คนที่สองคนที่สามนี่ก็คือต้องแข่งกับเวลาเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่ารู้ว่าขุดไปก่อนแล้วเนี่ยเขาจะได้รับเบาะแสต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
เอาไม่อันนี้คือรางวัลสุดท้ายจบเลยครับใครเจอ
อ๋อ
คิว
อ๋อโอเคครับ
อันนี้ก็ได้รางวัลแล้วก็จบอีเวนต์เลย
อืม
ประกาศรางวัลแจกเงิน
แล้วอันนี้ยังเขายังมีจัดกันต่ออยู่หรือเปล่าฮะ
โดยที่ก็ เขาบอกว่าจะมีซีซั่น2ในอดีตนานมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้จัดสุดท้ายคือจบแค่ซีซั่นเดียว
อ๋อ
เปิดปี 2005 แล้วก็เสร็จในปี
โอเค
2007 ก็คือประมาณ 2 ปี
โอ้โหแข่ง
ก็ได้ผู้ชนะ
กันยาวนานมาก
เพราะว่าคำใบ้ไม่ได้บอกมาเป๊ะๆด้วย ก็คือมันอยู่ในตัวละครของการ์ดอยู่ในสถานที่ต้องไปหาเอาเอง ซึ่งมีการ์ด2ใบที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับ การ์ดอันแรกคือเป็น Riemann Hypothesis เป็นโจทย์ทางคณิตศาสตร์ที่ยังไม่มีใครหาได้
ฮะ
ยังไม่มีใครมีคำตอบ ก็คือเป็นขำๆครับ คือเขาไม่ได้บอกว่าต้องแก้ข้อนี้ได้ถึงจะชนะ ก็คือไม่แก้ก็ได้นะครับ ใช้ข้อมูลจากการ์ดอื่นก็พอ
อ๋อเหมือนเป็นโจทย์หลอกอย่างนี้เหรอฮะ
แต่คือใส่ไว้ขำๆ ไม่เชิงหลอกครับ ก็คือ ก็คงเอาโจทย์มาให้คิดแหละว่า เอ๊ะอาจจะมีใครแบบเผลอไปคิด เพราะว่าไม่เคยเจอมาก่อน แล้วอาจจะแก้ ปริศนาแก้ ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์อันนี้ได้
แก้ได้แต่ว่าไม่ใช่คำตอบของปริศนา
ข้อ conjecture ใช่ครับ
ซ้อนในซ้อนอีกที
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแก้ได้ครับก็ไม่มีใครทำได้
โอ้โหเป็น
แล้วก็มีการ์ดอีกใบหนึ่งอันนี้ในเรื่องน่าสนใจอยู่นะเขาบอกเป็นการ์ดมันชื่อว่า billion to one ก็คือหนึ่งในพันล้าน การ์ดง่ายมากครับ มีหน้าของคนคนหนึ่งมาแล้วเขาบอกว่าให้หาผมไม่เจอ จบเลย
ฮะ
เป็นหน้าคนญี่ปุ่นคนหนึ่งบอกว่าวัตชิโอมิสึเคนาไซหาผมไม่เจอ แค่นั้นเลยครับ
อะไรกันครับเนี่ย
คำใบ้เดียวก็คือเขาชื่อซาโตชิ
โอ้โหแล้วเหมือนแค่ให้ชื่อมาด้วยไม่ให้นามสกุลไม่ให้อะไรมาเลยใช่ไหมฮะ
กับภาพถ่ายหนึ่งภาพใช่ครับ แต่ภาพถ่ายชัดนะครับ ก็คือภาพปกตินั่นแหละ ไม่ได้ตัดแปลงไม่ได้อะไรนะซึ่งเจตนารมณ์ก็คือกึ่งสุ่มแหละ คิดว่าถ้าเกิดมีคนเล่นมากพอก็น่าจะมีสักคนหนึ่งนะที่พอรู้จักกับคนนี้บ้าง แต่ว่าในอดีตสุดท้ายก็คือไม่มีใครหาเจอภายในเวลา นะครับ จนถึงปีนี้ครับปี
โหดมาก
2020 ก็คือปีก่อนนี้เอง
ครับ
นะคือคนเขาก็หามา10กว่าปี 15 ปี หาไม่เจอคนนี้
ครับผม
เพราะข้อมูลจากภาพไม่พอ แต่ว่าสุดท้ายปี 2020 ก็คือไม่กี่เดือนปีก่อนเองนะครับ ก็คือมีคนเจอสุดท้ายและเจอจนได้
โอ้เจอแล้วเหรอฮะ
ครับแต่ว่าเรื่องเนื้อเรื่องก็จะ plot twist หน่อยเพราะว่าเขาเจอจากเว็บไซต์สำหรับ search ภาพโดยเฉพาะครับ ก็คือเขาภาพนี้ไป search ในเว็บไซต์แล้วก็เจอจบ
โอ้
plot twist
โถเอ้ย
คือไม่ได้เจอแบบไม่ได้ขุดข้อมูลอะไรเอาภาพไปใส่แล้วก็จบเลยครับ
ก็กลายเป็นว่าตัว puzzle เนี่ยฮะก็พ่ายแพ้ให้กับเทคโนโลยีไปนั่นเอง
ใช่ครับ เอาไม่ใช่จบก็คือไปเจอภาพคล้ายๆที่ในเมืองหนึ่งไปแข่งมาราธอนมั้งแล้วก็สุดท้ายอ่ะก็หาข้อมูลต่อหน่อย พอรู้ชื่อบริษัทพอรู้เสื้อแล้วก็ ขุดต่อได้ไม่ยากเลย
อืมโอ้แต่
สุดท้ายคือเจอคนนั้น
เอาจริงๆถ้าในยุคนั้นนะฮะถ้าเปรียบเทียบในการค้นหาซึ่งแบบต่อให้แบบมีอินเทอร์เน็ตอะแต่ยังไม่มีระบบค้นหาใบหน้าอย่างเงี้ยฮะ ยากนะเบาะแสมีแค่รูปรูปเดียวอะ
อืม ไม่เชิงยากเออจะว่าเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้ยกเว้นจะบังเอิญรู้จักคนนั้นพอดีแล้วก็มาเล่นเกมนี้พอดี ต้องเป็นคนที่รู้จักเขาอยู่แล้ว แล้วก็มาเล่นเกมนี้
สุดยอดมากครับคนที่แบบคิดปริศนานี้อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เรายกมาสำหรับเทปนี้นะครับ
ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะครับ ก็จะส่งลิงก์ไว้ใน Facebook และ YouTube
โอเคครับผม
เอาไปขุดกันต่อ
ถ้าใครสนใจหรือมีเรียกว่าแคมเปญไหนที่อยากจะพูดคุยกับเราก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้าน ใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเค พี่เฟิร์สครับเรามีข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยครับผม
โอ้ข่าว
ข่าวไม่
เป็นแคมเปญเหมือนกันใช่ไหมครับ
จะเรียกว่าเป็นแคมเปญได้ไหมมัน
กึ่ง
กึ่งๆละกันจริงๆมันก็เป็นกิจกรรมสนุกๆละกันเนาะโอเคครับผมพบกับงาน
อ่า ครับ
Thailand Board Game Show 2021 ครับพี่เฟิร์สปีนี้
อู้นะครับยังซื้อตั๋วกับท่านอยู่นะครับ
ครับผมก็สำหรับปีนี้ฮะเราต้องชี้แจงนิดนึงนะฮะว่า ตัวงานเนี่ยถูกจัดในรูปแบบออนไลน์นะครับผมดังนั้นหมายความว่าคุณผู้ฟังไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าออนไลน์เข้ามาเล่นได้นี่คุณก็สามารถซื้อตั๋วเข้ามาร่วมกับงานนี้ได้เลยนะครับผม
จ่ายเงินออนไลน์ซื้อตั๋วออนไลน์แล้วก็เข้าร่วมออนไลน์
ใช่ครับแอบกระซิบนิดนึงว่าคุณสามารถจ่ายเป็นคริปโตได้ด้วยนะใครมีเหรียญคริปโต
ว้าว
ที่ทางงานระบุแล้วรับอ่ะคุณก็สามารถซื้อตั๋วได้นะครับผม
Ethereum กับ Dogecoin
นอกจากในงานนะฮะจะมีบอร์ดเกมต่างๆรวมไปถึง ร้านค้าที่มาขายบอร์ดเกมแล้วเนี่ยก็ยังมี puzzle จากพวกเรานะฮะ Code Breaker Thailand ไปให้เล่นกันด้วยนะครับผม
โอ้โหไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยก็รู้กันอยู่
<laughs> เขาโปรโมทแล้วอันนี้เขาโปรโมทแล้ว
โปรโมทแล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นจบก็จะได้ของที่ระลึกด้วย
ใช่นะครับผมก็เรามาดูกันนะฮะว่าผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าใคร
นะจากงาน จะมีคนเล่นจบไหม
จะมีคนเล่นจบไหมหนึ่งสองคือถ้ามีคนเล่นจบใครคือคนแรกที่จะเล่นจบนี่ผมอยากรู้มากๆเลยโอเคครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์งานอีเวนต์บอร์ดเกมออนไลน์ครั้งแรกของประเทศไทยนะฮะ
อ่า
Thailand Board Game Show 2021 First Experiment Online Board Game Event นะฮะวันที่ 26-28 พฤศจิกายนนี้นะครับผมพบกับนักออกแบบบอร์ดเกมร้านค้าสถาบันสื่อบอร์ดเกมที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับวงการ Tabletop Game ในช่วงปลายปีนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะ 26-28 นะครับผม Stay home Stay joy Stay tuned ครับ
เย่
เย้โอเค
มาจอยกันได้
ครับก็วันนี้ยาวนานมากเลยก็ขอบคุณนะฮะที่รับฟัง
ครึ่งชั่วโมง
EP นี้จนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Code Breaker Thailand นี้ด้วยนะครับผมหรือถ้าฟังผ่านFacebook ก็อย่าลืมแชร์เพจของ Code Breaker Thailand ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับซูมครับ
เฟิร์สครับ
พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ